ที่นี่คือโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี โครงการแหลมผักเบี้ยก่อตั้งขึ้นเนื่องจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความสนพระราชหฤทัยในเรื่องสิ่งแวดล้อม ทรงเล็งเห็นว่ากลไกธรรมชาติสามารถช่วยธรรมชาติได้ และต้องการพระราชทานแนวพระราชดำรินี้ แก่ชาวไทยเพื่อการพลิกฟื้นธรรมชาติอย่างยั่งยืน
ปี 2532 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเนี่ยนะคะผ่านบริเวณ หาดแหลมผักเบี้ยและในตอนนั้นเนี่ย ที่ท่านทอดพระเนตรเห็นก็คือเห็นป่าชายเลนที่เสื่อมโทรมค่อนข้างมากนะคะท่านก็เลยมีพระราชดำริว่าจริงๆแล้วตอนนี้ปัญหาในเมืองเนี่ยคนก็จะเพิ่มขึ้นทุกวันขยะน้ำเสียก็จะเพิ่มขึ้นทุกวันทำไมถึงไม่ลองเอาขยะ มาฟื้นฟูป่าชายเลนเพื่อให้ป่าชายเลนได้อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะหลังจากมีพระราชดำริในวันที่ 12 กันยายน 2533 สำนักงานกปร.ก็สนองพระราชดำริร่วมกับกรมชลประทานนะคะแล้วก็มูลนิธิชัยพัฒนานะคะเพื่อที่จะหาแนวทางในการ ดำเนินงานตามพระราชดำริให้ได้สำเร็จผล วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งนะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยคือให้ทดลองนะคะค้นคว้าหาเทคโนโลยีในการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียชุมชนซึ่งเป็นเทคโนโลยีอย่างง่ายนะคะซึ่งมีปรัชญาหลักสำคัญของโครงการก็คือใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะคะเราได้มีเทคโนโลยีในเรื่องของการกำจัดขยะด้วยกล่องคอนกรีตมีเทคโนโลยีเรื่องของการบำบัดน้ำเสียโดยใช้บ่อผึ่งนะคะใช้พืชบำบัดน้ำเสียใช้หญ้ากรองน้ำเสียและป่าชายเลนบำบัดน้ำเสีย ในปี 2542 เราก็ได้ถวายเทคโนโลยีนี้นะคะกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านก็มี พระวินิจฉัยนะคะแล้วก็ บอกกับทีมคณะนักวิจัยว่างานเรายังไม่ได้หยุดแค่นี้สิ่งที่วัตถุประสงค์ที่ต้องทำต่อไปก็คือขยายผลไปสู่ชุมชนและประชาชนทั่วไปเพื่อให้ที่นี่นะคะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและก็ประชาชนทั่วไปในการเข้ามาศึกษาค้นคว้า
ที่โรงเรียนวัดบางขุนไทรจังหวัดเพชรบุรี อาจารย์ณัฐประภัสกำลังเตรียมความพร้อมให้นักเรียนชุมนุมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก่อนออกไปศึกษาค้นคว้าที่โครงการแหลมผักเบี้ย
ก็ให้เด็กๆเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้างานของพระองค์ท่านว่าทำอะไรบ้าง เพื่อจะให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้งานของพระองค์ท่าน แล้วก็ยึดงานของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนทราบไหมว่าใครเป็นผู้ชายที่ทำงานหนักที่สุดในประเทศไทย
ในหลวงค่ะ
ในหลวงท่านทำอะไรทำยังไงที่นักเรียนว่าทำงานหนักในความคิดของนักเรียน
ช่วยเหลือน้ำท่วมครับผมช่วยคนที่ยากไร้ค่ะ
เอาของไปบริจาคครับ โครงการของในหลวงมีอะไรบ้าง
โครงการพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนครค่ะ
โครงการคนหลวงค่ะโครงการย่าแฝกครับ
ที่บ้านเกิดของเราคือจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็มีโครงการพระราชดำริของในหลวงเหมือนกัน โครงการอะไรคะ
ในการเข้ามาศึกษาดูงานนะคะ หรือจะเป็นแหล่งเรียนรู้ หรือจะให้จัดฝึกอบรมเนี่ยนะคะ วิธีการก็คือเมื่อติดต่อทางเจ้าหน้าที่นะคะ สิ่งที่เราต้องทราบก็คือว่าท่านจะมาศึกษาดูงานด้วยวัตถุประสงค์ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ จะดูเรื่องของขยะ ดูเรื่องน้ำเสีย หรือว่าจะดูเรื่องของการใช้ประโยชน์จากขยะและน้ำเสียนะคะ แล้วก็จำนวนคน วันเวลาและสถานที่เพื่อที่ทางโครงการจะได้จัดเจ้าหน้าที่และวิทยากรในการดำเนินงานให้ตรงวัตถุประสงค์ของทุกท่านนะคะ
ดังความหวังของปวงประชาที่ประทานจากฟากฟ้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความสนพระราชหฤทัยในเรื่องการพัฒนาสิ่งแวดล้อม
สำหรับกิจกรรมที่เราจัดให้กับโรงเรียนวัดบางขุนไทรในวันนี้นะคะ เราก็จะเน้นไปเรื่องของการให้ความรู้ว่าน้ำเสียนี่คืออะไร แล้วน้ำเสียเราจะดูได้ยังไงว่าน้ำเสียเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วขยะเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเด็กมากๆ และกำจัดขยะด้วยตัวเองสามารถทำที่บ้านได้ทำยังไงนะคะ แล้วก็ศึกษาเรื่องระบบนิเวศป่าชายเลนด้วย เราก็เลยมีการจัดกิจกรรมทั้งหมด 5 ฐาน ฐานแรกก็จะเป็นเรื่องของน้ำเสียและตะกอนของน้ำเสีย เสียมีคุณลักษณะยังไง เราจะดูยังไงนะคะ
เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยลองตัก ทุกอย่างใส่เข้าไปเลย
น่ากินไหมคะ
น่าใช้ไหมน่าใช้ไหม น่าอาบไหม
นี่นะคะพี่ๆก็จะบอกให้เห็นว่าทุกๆวันของน้องๆนะคะ ในการใช้น้ำเข้าไปเนี่ยก็เหมือนเป็นการที่จะไปเติมทำให้น้ำเนี่ยเขามีสิ่งปนเปื้อนมากขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการบำบัดน้ำเสียเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ ในน้ำเสียเนี่ยทางด้านหลังที่น้องๆได้เห็น อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบการบำบัดน้ำเสียรูปแบบหนึ่งไอ้เจ้าจุลินทรีย์ตัวเล็กๆในน้ำเนี่ยแหละค่ะที่เขามีประโยชน์นะคะ
ให้เพื่อน
เพราะว่าเขาจะช่วยในการบำบัดน้ำเสีย อันนี้น้ำที่เข้ามาที่นี่นะคะ ก็เป็นน้ำมาจากบ้านเรือนของน้องๆเนี่ยแหละค่ะ เรารวบรวมมาแล้วก็ส่งเข้ามาที่นี่นะคะ นอกจากนี้เห็นไหมคะ บ่อเรากว้างใหญ่เปิดโล่งใช่ไหมคะ เรามีลมฟิวนะคะ เรามีแดดส่องลงมานะคะ สายลมแสงแดดตรงนี้แหละค่ะ เราจะช่วยในการบำบัดน้ำเสียนะคะ เพราะว่าเจ้าสายลมแสงแดดเนี่ยเขาก็จะดึงอากาศที่อยู่ข้างบนนี้แหละค่ะ ลงไปในน้ำ
พอเข้าฐานที่ 2 ถ้าเราจะทดสอบคุณภาพน้ำการตรวจว่าคุณภาพน้ำน้ำดีหรือน้ำเสีย ใช้วิธีการทดสอบยังไง
เวลาเราถึงที่เก็บน้ำตัวอย่างเนี่ยไปเห็นแหล่งน้ำแต่ละแหล่งเนี่ยสีมันแตกต่างกันเนี้ยถ้าเราอยากรู้เบื้องต้นว่าน้ำอ่ะมันดีหรือมันเสียขนาดไหน เราก็จะต้องมีเครื่องมือที่ไปวัดดูไอเครื่องมือตัวแรกเนี่ยตัวนี้เป็นการวัดหาออกซิเจนที่ละลายในน้ำน้องๆรู้ไหมว่าพวกปลาหอยปูหอยกุ้งปลาที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันควรจะมีออกซิเจนละลายในน้ำอยู่เท่าไหร่
2 ครับ 4 ครับ
ยิ่งมากปลาก็ยิ่งมีอากาศหายใจเยอะดังนั้นก็ควรจะมีตั้งแต่ 4 มิลลิกรัมต่อลิตรขึ้นไปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นน้ำเสีย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
0.9
ประกาศดังๆประกาศดังๆให้เพื่อนได้ยินด้วยเท่าไหร่แล้ว
0.9
ทีนี้เราลองมาดูในน้ำดีบ้างทีนี้
ครับดูตัวเลขซิครับหนุ่มน้อยเท่าไหร่แล้วตอนนี้บอกเพื่อนหน่อย
ปลาอยู่ได้ป่ะปลาอยู่ได้ป่ะ 6.2
อันนี้คืออะไรครับทางยาวๆเนี่ยแปลงยาวๆนี่เราเรียกว่ารู้ไหมจริงๆแล้วเป็นระบบบำบัดน้ำเสียนะครับเป็นเทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่เราเอาต้นหญ้าต้นไม้พืชน้ำต่างๆนะมาใช้ในการบำบัดน้ำเสียนะครับ
คุณภาพน้ำที่ผ่านแปลงพืชบำบัดน้ำเสียเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้ำตั้งแต่ก่อนเข้าแปลงจะมีสีหนึ่ง จะออกค่อนข้างดำและน้ำที่ผ่านแปลงพืชแล้วเนี่ยน้ำจะค่อนข้างใสและออกสีเขียวใสๆนะคะอันนี้เป็นมาจากกลไกในเรื่องของการบำบัดตามธรรมชาติเขาจะกินสารอินทรีย์ที่มากับน้ำเสียและเปลี่ยนรูปให้ไปเป็นธาตุอาหารเป็นสารอนินทรีย์ซึ่งพืชเหล่านี้ก็จะไปใช้ในการเจริญเติบโต
การทำปุ๋ยหมักโดยทั่วไปเนี่ยเรามีหลายวิธีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ของแหลมผักเบี้ยเนี่ยเรามีวิธีการใช้ดินเข้ามาช่วยในการให้เขาย่อยสลายได้ดีขึ้นถูกไหมครับจะเห็นได้ว่าสีดำๆเนี่ยนะ สีดำๆตัวนี้จะเป็นของขยะแล้วหลังจากนั้นเราจะมีการใช้ดินเข้าไปช่วยในการกลบเพื่อที่จะให้เขามีการย่อยสลายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมันเป็นชั้นชั้นถูกไหมคะนี่เหมือนกันเลยเห็นว่าเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขยะดินขยะดินขยะดิน เริ่มต้นด้วยเดี๋ยวเราจะมีถ่านเพื่อที่จะดูดซับกลิ่นเขาด้วยนะครับซ้ายเราจะใส่ประมาณสูงประมาณ5 เซนต่อไปนี่สำคัญแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวขยะลงนะครับเดี๋ยวเราจะถมหน้าดินกลบหน้าให้เขาทั่วนะครับกลบให้ทั่ว โอเค นี่เราทำได้ละ1ชั้น เดี๋ยวเราจะทำต่อมาอีก1ชั้น2ชั้นเป็น3ชั้น
จริงๆแล้วทุกบ้านเนี่ยสามารถทำได้ เพียงแค่หลักสำคัญของมันก็คือว่าจะต้องแยกขยะให้ได้ และขยะที่เอามาทำปุ๋ยก็คือขยะอินทรีย์ใช่ไหมคะ ขยะอินทรีย์เนี่ยถ้าน้องๆแยกได้ที่บ้านนะคะ ก็เอาขยะอินทรีย์เนี่ยมาใส่หลุมถ้าไม่มีถังก็ขุดหลุม มีพื้นที่ในบ้านก็ขุดหลุมเอาดินกลบนะคะ หลังจากนั้น 30 วันน้องก็จะได้ปุ๋ยมาเพื่อใช้ในการปลูกต้นไม้ในบ้านเรือน
ตอนนี้นะคะน้องๆก็มาอยู่ที่ทางเข้าเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนของโครงการแหลมผักเบี้ยของพวกเรา เดี๋ยววันนี้น้องๆก็จะเห็นว่าป่าของโครงการแหลมผักเบี้ยเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แค่ไหนนะคะ เรื่องป่าชายเลนก็เป็นอีกหนึ่งระบบของโครงการนะคะที่ช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย ป่าชายเลนเนี่ยบำบัดน้ำเสียนะคะ โดยการที่เราให้น้ำเสียเนี่ยลงสู่ป่าชายเลน แล้วก็อาศัยตอนช่วงน้ำขึ้นค่ะ คือน้ำทะเลมันขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้มันเจือจาง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพวกรากต่างๆ รากอากาศของต้นแสมหรือว่ารากค้ำจุนของต้นโกงกางเนี่ยเขาก็จะมีการปล่อยออกซิเจนออกให้กับน้ำพวกนี้ก็จะเป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำเสีย
ความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนที่แหลมผักเบี้ยเนี่ยนะคะ เราวัดจากสถิติเรื่องของปริมาณต้นไม้ จากเดิมที่ไม่มีเลยเนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นเยอะเกือบเป็นพันไร่แล้วในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่าจะมีสัตว์หน้าดินเล็กๆ เพิ่มอีกเยอะมากที่มากับตะกอนน้ำทั้งหลายเนี่ยนะคะ ปูแสมปูทะเลเนี่ยเยอะขึ้นมากนะคะ ซึ่งทำให้ชาวบ้านบริเวณนี้เนี่ยนะคะ มาจับปูต่อ1วันเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า 300 กิโลกรัมนอกจากนี้ยังมีนกอพยพ และมีนกอีกหลายชนิดเข้ามาในบริเวณโครงการด้วย และล่าสุด 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนกที่ไม่เคยเจอเลยในบริเวณนี้นะคะ เพิ่มขึ้นอีก 3 ชนิด ซึ่งเป็นนกชนิดเดียวกันกับที่พบที่เขาใหญ่ ก็แสดงว่าพื้นที่นี้สมบูรณ์พอ และนอกเหนือจากสิ่งมีชีวิตที่เป็นนกแล้วนะคะ ยังมีตัวเงินตัวทองเพิ่มขึ้นด้วย เพราะตัวเงินตัวทองเป็น indicator หรือตัวบ่งชี้ที่บอกความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
สัตว์มีปูแสม
ปลาใช้ออกซิเจน 4 มิลลิกรัมต่อลิตร
ใช้พืชในการบำบัดน้ำเสีย
โครงการแหลมผักเบี้ยในพระราชดำริ มีนายหลวงเป็นผู้ก่อตั้งฐานที่ 1บำบัดน้ำเสีย น้ำเสียคือน้ำที่ใช้แล้ว
ในน้ำเสียมีธาตุอาหารตะกอนสามารถปลูกพืชได้ ใช้ถังคอนกรีตหมักวิธีหมักคือทำแบบขนมชั้น ชั้นที่ 1 ใส่ถ่าน ชั้นที่ 2 ใส่ทราย ชั้นที่ 3 ใส่ขยะเปียก ได้เรียนรู้การบำบัดน้ำเสีย การแยกขยะ การทำปุ๋ยหมัก แล้วก็การบำบัดน้ำเสียโดยป่าชายเลนค่ะ
กิจกรรมที่ชอบที่สุดก็คือการหมัก ขยะครับ เพราะว่าถ้าเรามีขยะเราก็จะได้ทำปุ๋ยได้ครับ
หนูอึ้งกับโครงการนี้มากค่ะ แล้วก็ไม่เคยทราบมาด้วยว่าโครงการนี้ในหลวงท่านจะทำขึ้นมา แล้วหนูก็ไม่เคยทราบว่าพืชจะสามารถบำบัดน้ำเสียได้ค่ะ
ในฐานะที่เป็นครูสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงการก็คือองค์ความรู้ต่างๆ ที่สามารถนำไปบูรณาการประยุกต์ใช้เชื่อมโยง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ อย่างเช่น การหาค่า pH ของน้ำในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ การทำปุ๋ยหมักในกลุ่มการงานอาชีพ และครูก็เข้าใจว่าสิ่งที่ในหลวงทรงทำเป็นประโยชน์อย่างมากต่อสังคม คือชุมชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง เกิดความรู้ที่ยั่งยืน
ความภูมิใจที่เราได้รับใช้พระองค์ท่านนะคะ จริงๆแล้วนักวิจัยทุกคนที่มาทำงานที่นี่เนี่ยนะคะ เราไม่มีค่าตอบแทนอย่างอื่น นอกจากความภูมิใจที่เราได้ และสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เสมอก็คือว่าทุกครั้งที่มีคนมาดูงาน เด็กหนึ่งคนเนี่ยค่ะ ในอนาคตอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ นะคะ เขาจะจดจำสิ่งที่เขาได้ศึกษาไปเนี่ยค่ะ ไปเพื่อพัฒนาประเทศชาติในอนาคต นักวิชาการทุกคนหรือเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานที่นี่นะคะ เราก็จะมองเหมือนกับว่าเราคือผู้หนึ่งที่ปิดทองหลังพระมากกว่า แต่ถ้าทุกๆคนปิดทองหลังพระและองค์พระได้สวยได้สำเร็จสมบูรณ์ มันก็เป็นความภูมิใจหนึ่ง ซึ่งคิดว่า คนไทยทุกคนคงอยากจะทำให้ในหลวงเหมือนกัน แล้วก็อยากจะชวนให้ทุกคนได้มาทำเพื่อพระองค์ท่านเหมือนกันค่ะ